ไปดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามโค้งสุดท้ายครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนนี้ครับ เริ่มกันที่พรรคก้าวไกลครับแกนนำของพรรคก้าวไกลนำโดยหัวหน้าพรรคนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ขึ้นรถแห่ช่วยหาเสียงบริเวณตลาดหนองกันเกราและตลาดเจจีตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองช่วยผู้สมัครของพรรคก้าวไกลนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งมีพี่น้องประชาชนแห่ต้อนรับจำนวนมากโดยขอคะแนนเสียงจากชาวระยองอีกครั้งเลือกนายพงศธรเป็นสสยืนยันว่าแม้พรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านก็ตามแต่สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงได้ไม่เพียงแค่ตรวจสอบรัฐบาลแต่ทุกกลไกของสภาผลักดันการเปลี่ยนแปลงฝั่งนิติบัญญัติและทำงานร่วมกับประชาชนนอกสภา ขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ครับช่วงเช้าที่ผ่านมานายแพทย์บัญญัติบรรทัดฐานคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์นายนิพนธ์บุญญามณีแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ครับลงไปช่วย คุณหมอบัญญัติเจตนาจันทร์นะครับผู้สมัครสสระยองเขตสามหมายเลขสองของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยการขึ้นรถแห่แล้วก็ใช้วิธีการเดินเคาะประตูเพื่อหาเสียงในพื้นที่ของตำบลกระแสบนตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองขอให้ชาวอำเภอแกลงเลือกหมอบัญญัติชูเป็นคนพื้นที่เข้าใจปัญหาและมีความตั้งใจแก้ไขปัญหามีความรอบรู้หลากหลายด้านและมีประสบการณ์นอกจากนี้ภาพที่เห็นตอนต้นนะครับช่วงบ่ายวันเดียวกันป้าอยุธยาครับคุณกัลยาณีจูปรางเดินทางมาที่ระยองครับช่วยคุณหมอบัญญัติหาเสียงเลือกตั้งคราวนี้ด้วยแล้วก็ผู้สมัครอีกท่านหนึ่งไม่อยู่ในความสนใจของสื่อนะครับรวมถึงในเนื้อข่าวผมวันนี้ด้วยคือท่านร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรครับหมายเลขสามพรรคแรงงานสร้างชาติครับ